บริษัทได้เชิญผมมาบรรยายที่ GREAT ตรงนี้ต้องขอบคุณให้บริษัทก่อนดีไหมขอบคุณให้บริษัท นะครับ และใน ระหว่างการแบ่งปันนะครับถ้ามีประเด็นไหน หรือเรื่องไหนที่คุณเห็นด้วย ผมจะถามว่าตกลงไหม คุณก็จะตอบว่า ตกลง โอเค คำนี้มีพลังมากนะครับตกลง เพราะคุณตกลง ก็คือตกลง เข้าใจว่ามันตกลงแล้วคือไม่ถอยแล้วไง ใช่ไหมบ่อยครั้งเราทำธุรกิจการตลาดเครือข่ายนะ ทำแบบไม่ได้ตกลงว่าจะสำเร็จจริงหรือไม่ ก็คือทำแบบทำไป ยังไม่ได้ตกลง ก็เลยตัวเองอะ ทำแบบสองจิตสองใจ สำเร็จช้ากว่าเพื่อนหรือว่าสำเร็จแบบเบรกเบรกเข้าใจไหมหยุดหยุดทำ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 หยุดหยุด ถ้าคุณตกลงแล้ว ต้องทำตามตกลงใช่ไหม วันนี้ในฐานะที่เป็นต้นสายท่านหนึ่งในห้องนี้นะครับสิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับเป็นสิ่งที่ผม คิดอยู่ เป็นทัศนคติผมอยู่ เป็นแนวคิดของผมอยู่ นะครับเพราะ ระหว่างคนสำเร็จเร็วกับสำเร็จช้าหรือสำเร็จกับไม่สำเร็จ อยู่ที่ความคิดใช่ไหม ข้อแรกเลยใช่ไหม เพราะความคิดจะนำการกระทำ เนาะก็ตามสูตรของอาจารย์ของผมทั้งหลายหลายคนนะครับก็คือความคิด จะสร้างอารมณ์นั้นๆ อารมณ์นั้นๆจะสร้างการกระทำต่อ การกระทำนี่แหละเป็นสิ่งที่สร้างความสำเร็จมีแค่นี้เองเนาะ T. Harv Eker เขาบอกว่า T ตัว T นะ F แล้วก็ตัว A เท่ากับตัว R T คือ thinking T คืออะไรนะ ใช่ความคิดตัว F คือ feelings คือ feeling ภาษาไทยคือ ความรู้สึกนะครับ thinking จะสร้าง feeling feeling จะสร้างตัว A คือ action action ภาษาไทยคือ ใช่เพราะฉะนั้น TFA เท่ากับ R R คือผลลัพธ์ ง่ายมากเนาะ TFA เท่ากับ R มันอยากสำเร็จในธุรกิจการตลาดเครือข่ายซึ่ง เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุดในโลก ใช่หรือใช่ ถ้าคุณยังไม่ตกลงกับผมว่าธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุดในโลก ก็แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจธุรกิจนี้ คุณยังทำแบบ ไม่เข้าใจจริง ถ้าเข้าใจจริงเมื่อไหร่ มันง่ายที่สุดในโลกแล้วอะ มีธุรกิจไหนอะ ลงทุน600 บาท เอาธุรกิจที่เล็กที่สุดเท่าที่เราเห็นได้คือ บะหมี่ชัยศรีหน้าเซเว่น ไม่ต่ำกว่า 50,000 แล้วนี่ ถูกปะ ฮะเอาธุรกิจที่ง่ายที่สุดบนอินเทอร์เน็ตอ่ะคุณก็ต้องซื้อของส่งของตูนของมันไม่ใช่600 บาท เห็นภาพไหม สร้างเว็บไซต์จ้างเว็บไซต์ถ้าคุณยังไม่ได้เรียนการทำ programming นะใช้เงินมากกว่า600เพราะฉะนั้นหนึ่งคือ ธุรกิจที่ง่ายที่สุดในโลก เนื่องจากว่าลงทุน600 2ผิดพลาดได้กี่ครั้งในธุรกิจนี้ผิดพลาดได้กี่ครั้ง ผิดพลาดได้กี่ครั้งในธุรกิจการตลาดเครือข่ายของเรานี้ ไม่จำกัด มันไม่มีเงื่อนไขว่าคุณผิดพลาดได้5 ครั้ง10 ครั้ง15 ครั้งไม่มี คุณผิดพลาดได้ไม่จำกัดครั้ง แต่จากที่เราผิดพลาดนี่เราไม่ผิดอีกรอบนึงเรื่องเดิม แล้วก็เลยมีวิธีการดีขึ้นใช่หรือใช่ แต่ถ้าเราไม่ผิดพลาดเนี่ยก็แปลว่า ไม่ค่อยพัฒนา ถูกปะเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนี่คุณไม่ผิดพลาดได้ไง ในอดีตที่ตอนที่ผมสตาร์ท16 ปีที่แล้ว มือถือก็เพิ่งออก เพิ่งเปลี่ยนระบบดิจิตอลจากแอนะล็อกเป็นดิจิตอลแต่ยังไม่สมาร์ทโฟน เข้าใจไหมก็คือยังต้องใช้โทรศัพท์นี่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ยังแบบเสียงแบบนี้คุณเคยได้ยินไหม โอ้โหกว่าจะติดนี่นะ ดูเว็บไซต์โฮมเพจ2 ชั่วโมงกว่าจะตึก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  ตอนนี้คุณดูในสมาร์ทโฟนภายในครึ่งวิโฮมเพจออกมายาวเลยใช่หรือใช่ ใช่ไหมตอน คือเราจะบอกว่าโลกเราหมุนไปเรื่อยๆมันต้องผิดพลาดถ้าไม่ผิดพลาดไม่ได้เจริญหรอก โอเคไหมครับ ตอนนี้อยากจะถามว่าใครอยากจะเป็น เศรษฐีคนต่อไปใน Unilever Network การเป็นเศรษฐีใน Unilever Network ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับเพื่อนที่อยู่ใน Unilever นะครับ เพื่อนเราอาจจะมีรายได้ 300,000 600,000 900,000 1,200,000 1,500,000 ต่อเดือน อย่าไปเทียบเนาะ เทียบแล้วอารมณ์ของคุณจะไม่ปกติ ตามธรรมชาติโอเคไหมคือเราต้องทำแบบอารมณ์ตามธรรมชาติสบาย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 ตามความจริงตามธรรมชาติแล้วทำอย่างสม่ำเสมอแค่นั้นเอง ห้ามเทียบถ้าเทียบเมื่อไหร่นะคุณจะหงุดหงิดก็คือมันไม่ใช่อารมณ์ที่คนมีระหว่างทำธุรกิจ อารมณ์ที่หงุดหงิดโอเคไหม โอเคไหมตกลงไหม โอเคเดี๋ยวผมจะขอใช้สไลด์ที่เตรียมมาไว้นะครับ ครับอันนี้คืองานวันนี้เนาะเราเริ่มแล้ว วันนี้นะครับคุณรู้ไหมเป็นวันที่ ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้โคทะละเห่งมาก ทำไมคุณเฮงมากอ่ะ เพราะมันตอง7อยู่ วันนี้คือ2017วันที่7และ7สุดท้ายมาจากไหนอ่ะ ก็คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นลูกคนที่7ในโลกตะวันตก ตอง7นี่มีพลังสูงสุด งั้นวันนี้เป็นวันพิเศษของท่านและผมคุณมีความหมายเดียวกันกับผมไหม เป็นวันที่ดีมากๆของคุณใช่หรือใช่ ตกลงไหม ใช่คือถ้าคุณจำวันนี้ได้ และวันนี้คุณขอถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้เลยนะ ถ่ายแล้วก็สัปดาห์ละครั้งทุกวันจันทร์เช้าเปิดมาดู จะเป็นสไลด์ที่คุณถ่ายหรือจะเป็นคลิปที่คุณถ่ายดู สัปดาห์ละครั้งทุกวันจันทร์เช้า มันจะทำให้คุณ ทำแบบมีพลัง ทำแบบสบายสบาย นะครับแล้วก็ทำแบบ ถึงจุดความสำเร็จของต้นสายคุณ upline คุณคนที่สำเร็จของคุณได้นะครับขออย่างเดียวนะครับคุณติดตาม และ copy upline ของคุณ ตอง7นะครับเป็น เบอร์ที่เฮงมาก เนื่องจากว่าโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมเชื่อเสมอนะครับคือตัวท่านเอง ไม่มีอะไรดี เท่าคุณแล้ว Unilever Network ก็คือธุรกิจที่ดีที่สุดเป็นแพลตฟอร์มแค่นั้นเองถ้าคุณไม่ทุ่นแรง Unilever Network ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกต้องตกลงกับตัวเอง ในต้นปีนี้ คือให้รู้ให้เชื่อให้รู้สึกได้ว่าตัวเองคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้เมื่อคุณเชื่อ แล้วก็รู้แล้วก็รู้สึกได้ว่าตัวเองคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีอะไรคุณทำไม่ได้บนโลกนี้เพราะว่าบนโลกนี้สิ่งที่ให้คุณทำก็คือเลียนแบบอย่างเดียวนี่ เลียนแบบอย่างเดียวไม่มีใครที่สำเร็จนะไม่เลียนแบบคนอื่น ทุกคนที่สำเร็จ เลียนแบบคนอื่นและพัฒนาหน่อยแค่นั้นเองนะครับ